สวัสดีค่ะ มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวสตาร์จะพามารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ มารีวิวโรงแรมที่พักกันนะคะ ทริปนี้นะคะสตาร์ก็จะทำคลิปรีวิวค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากคำถามไว้ได้เนาะ เดี๋ยวสตาร์จะมารีวิวห้องที่สตาร์อยู่ใน อ่ากรุงเทพนะคะ สุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะคะ เป็นโรงแรมที่เคยมาพักเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวสตาร์ถ้าถ่ายวิดีโอไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะ พาคุณผู้ชมไปดูว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะว่าความสะดวกของเขานะคะ กับการที่อยู่ตรงนี้นะคะ เดินไป บี ที เอส พร้อมพงษ์ประมาณ สิบ นาทีแบบนี้เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันสะดวก เพราะว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆห้างที่สตาร์แบบว่าชอบไปอยู่ตรงมอนะคะ อยู่ตรง Emporium ไม่ไกลมากนะคะ The EmQuartier ตรงนี้นะ เป็น เป็นโรงแรมที่รู้สึกว่าประทับใจนะคะ มีทุกอย่างที่เราอยากจะได้ฝั่งด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซฟาแล้วก็เป็น coffee table ซึ่งสตาร์ก็มีงานมีอะไรนะคะ สตาร์ก็ทำตรงนั้นได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง โรงแรมที่รู้สึกว่าเออเราอยากกลับมาพักอีกนะคะ แล้วก็สตาร์จำไม่ได้ว่าคืนละเท่าไหร่ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นราคาไว้ให้นะ อ่า รู้สึกว่าสตาร์จะพักที่นี่ สาม คืนนะคะ จ่ายไปก็ ห้าพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็โอเคอยู่นะกับ area ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะแบบ เดินไปถึงไม่ต้องใช้แบบรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มัน มันก็คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านบนก็มีสระว่ายน้ำ แล้วก็ อ่า มีพวกฟิตเนสต่างๆ แล้วก็มีห้องแบบห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าชอบเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศของชั้นบนสุดของโรงแรมนะคะ ก็จะเห็นวิวประมาณนี้ค่ะ ด้านบนก็จะมี sunbed นะคะ แล้วก็มีมุมของเด็กเล่นนิดนึงนะคะ เป็นชิงช้าแล้วก็สไลด์แบบนี้นะคะ ส่วนรอบๆบรรยากาศด้านบนนะคะ ที่เป็นวิวก็ลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วที่นี่ก็ยังมีสระว่ายน้ำอีกด้วย แถมยังมีฟิตเนสอีกด้วยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะคะ ที่เป็นอยากจะมาพักผ่อนออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อยู่ใน location ที่ดีมากๆค่ะ สระว่ายน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถือว่าเป็น สิ่งที่หลายคนต้องการนะคะ นี่บรรยากาศด้านบนเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูด้านล่างที่เป็นห้องพักแบบนั่งเล่นได้เป็นลาวส์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นฟิตเนสนะคะ ที่สำคัญก็ยังแบบมีมินิกอล์ฟอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ด้วยนะคะ สดาก็รู้สึกว่าประทับใจที่นี่นะคะ วิวตึกที่สูงๆนะคะ ก็จะเห็นได้อย่างชัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ใจกลาง แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ สตาร์ก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะคะ เราเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างกันค่ะ อากาศแบบนี้ร้อนจริงๆค่ะ คืนอยู่ไปนานกว่านี้ผิวจะไหม้แน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันแล้วนะคะ ถ้าใครคิดที่อยากจะมาพักแถวนี้ก็ลองมาเลือกใช้บริการที่นี่ได้นะคะ พนักงานน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะ ที่นี่จะมีทั้งหมด แปด ชั้นนะคะ ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นห้องที่ไว้สำหรับพักผ่อนหรือว่าทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะพาไปดูห้องฟิตเนสกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีเครื่องออกกำลังออกกำลังกาย แล้วก็มีแบบว่าเวทอะไรต่างๆนะคะ ใครที่แบบเล่นเวทอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลือกใช้ที่นี่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนห้องที่ติดกันนะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับนั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็ชมวิวด้านนอกแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะรีแลกซ์เลยทีเดียวค่ะ ก็ในห้องนี้นะคะ เงียบแล้วก็มีแอร์นะคะ มีแบบแอร์คอนอย่างนี้นะคะ ด้านนี้ก็สามารถเป็นมุมที่แบบนั่งทำงานได้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งสตาร์คิดว่ามันก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแบบระยะสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าห้องของเราแล้วนะคะ ตามไปกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีแบบชากาแฟมุมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไว้ชงกาแฟอะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็มีกาต้มน้ำมีตู้เย็นนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะสำหรับพักผ่อนคนเดียวหรือว่าสองคนนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ กับการได้มาพักที่นี่นะคะ แล้วก็คราวหน้าสตาร์คิดว่าสตาร์ก็จะมาพักที่นี่อีกนะคะ ก็เป็นไอเดียเล็กๆนะคะ ที่ทำวิดีโอในวันนี้เพื่อที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเออถ้าสมมติว่าเราไปพักแถวสุขุมวิทจะเลือกโรงแรมที่ไหนดีนะคะ ที่เขาบริการดีนะคะ แล้วก็มีรถนะคะเป็น shuttle นะคะ ไปส่งที่สถานีพร้อมพงษ์แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเดินไปเองก็ได้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงระหว่างเดินทางไปก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใกล้ๆกันก็จะมีร้านเสริมสวยนะคะ ให้สตาร์ได้เข้าไปสระไดร์ผมแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะคะ อยู่ที่นี่ก็ประทับใจค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning Be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. Don't wanna show me now and forever.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ดูบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่คือเป็นอีกหนึ่ง option นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวกรุงเทพนะคะ ก็ลองมาพักได้ที่ The Coaster พร้อมพงษ์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สตาร์ประทับใจแล้วก็อยากกลับมาอีกนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สตาร์จะออกไปข้างนอกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There